ตื่นตกอกตกใจ พี่น้องเอ้ย งานกะหนักนอนกะดึกตื่นกะสาย <laughs> ขึ้นมา เราย่านนางอันนี้ย่านวิดีโอย่านแม่บันทึก หนูส้ม ว่าไงล่ะลูก ค่ะ กระดูกอ่อนแอ หนูส้มอะไรลูก วันนี้ดีขึ้นหน่อย อากาศร้อนแต่ก็มีลมขึ้นมาก เราย่านนางอันนี้ย่านวิดีโอย่านแม่บันทึก หนูส้ม ว่าไงล่ะลูก กะแล้วส้มมันเล่ร่อนไปมันจะอยู่จังได้ยายว่าส้มบ่มีเจ้าของอมนี่อยู่ ยายมาเก็บมะม่วง เก็บมะม่วงก็นั่งเสมือนปวดเข่า มาห่อนหลายก็เป็นกระดูกพรุนบ่ <laughs> แม่ยายน้อยอาบน้ำเด้ออาบน้ำให้นี่ก็ เพิ่นก็มีแห้ง ทำอะไรล่ะคะลูก ตอนนี้ก็เด้อค่ะพี่น้องยายน้อยมานั่งจมว่าอากาศมันเย็นขึ้นซื่อๆดอกค่ะเว้าสู่หมู่ฟังว่ามื้อนี้ ดีใจ นั้น เพราะว่าลูกก็ใหญ่หมดแล้วเนาะเขาก็บ่มาเข้าใกล้ <laughs> ยายจนว่า โอ้ยรับบ่ได้แล้วก็กินให้ใจที่มีลมนะคะ โอ้เสียหมกม่วงหล่นไปเก็บอีกก่อนสนิทกันเด้อค่ะขอบคุณที่รับฟังติดตามสวัสดี ว่าจะเฮาห้องหา รู้จักซื้ออีกต่างหากว่าเจ้าของซื้อหยัง มันก็เลยเป็นตะแพง ที่อ้อนก็ปานนะยายก็เลยสิบ่ได้กินให้ตลอดรอดฟังปกติมะม่วงยายน้อยนี่สิเป็นหมากตลอดเด้ อันนี้ยังในเริ่มเป็นดอกอีกแล้วซึ่งเป็นดอกกันลนมันนี่ยายก็เลยบ่เอาแนวมาใส่อย่างนี้เลยกองไว้อยู่พื้นเลย หนูส้มไปเอาถุงมาให้แม่หน่อยไปเอาถุงมาใส่มะม่วงนะลูกนะ <laughs> แม่ยายน้อยอาบน้ำเด้ออาบน้ำให้นี่ก็ เพิ่นก็มีแห้ง ทำอะไรล่ะคะลูก ตอนนี้ก็เด้อค่ะพี่น้องยายน้อยมานั่งจมว่าอากาศมันเย็นขึ้นซื่อๆดอกค่ะเว้าสู่หมู่ฟังว่ามื้อนี้ ดีใจ อะไรล่ะคะลูก ลูกก็อยากเว้านำ เห็นแม่นั่งเล่นก็อยากมาเล่นแล้วเราบ่ฮู้ว่าแม่ถ่ายวิดีโออยู่คันสั่นจ้างแล้วก็บ่ยายก็เลยสิบ่ได้กินให้ตลอดรอดฟังปกติมะม่วงยายน้อยนี่สิเป็นหมากตลอดเด้ อันนี้ยังในเริ่มเป็นดอกอีกแล้วซึ่งเป็นดอกกันลนอันนี้หันนั้นซื้อน้ำแข็งเพิ่นได้ลูกสาวซื้อน้ำแข็งมา ใส่กองไว้ให้แมวขับไปนอน <laughs> เหลือตื่นตกอกตกใจ พี่น้องเอ้ย งานกะหนักนอนกะดึกตื่นกะสาย อันนี้หันนั้นซื้อน้ำแข็งเพิ่นได้ลูกสาวซื้อน้ำแข็งมา ใส่กองไว้ให้แมวขับไปนอน <laughs> ยายก็เลยสิบ่ได้กินให้ตลอดรอดฟังปกติมะม่วงยายน้อยนี่สิเป็นหมากตลอดเด้ อันนี้ยังในเริ่มเป็นดอกอีกแล้วซึ่งเป็นดอกกันลนเป็นได้สิมีรายได้คือเพิ่น อะไรล่ะคะหนู ว่ามัน เมื่อยเนาะมันฮ้อนแล้วก็หมดกำลัง หมดเหื่อหมดแห้งหมดหยังไป มื้อนี้ยายก็เลยบ่เอาแนวมาใส่เดี๋ยวนี้เลยกองไว้อยู่พื้นเลยหนูส้มไปเอาถุงมาให้แม่หน่อยไปเอาถุงมาใส่มะม่วงนะลูกนะ <laughs> ใจที่มีลมนะคะ โอ้เสียหมกม่วงหล่นไปเก็บอีกก่อนสนิทกันเด้อค่ะขอบคุณที่รับฟังติดตามสวัสดีค่ะ เพราะว่าลูกก็ใหญ่หมดแล้วเนาะเขาก็บ่มาเข้าใกล้ <laughs> มื้อนี้ยายก็เลยบ่เอาแนวมาใส่เดี๋ยวนี้เลยกองไว้อยู่พื้นเลยหนูส้มไปเอาถุงมาให้แม่หน่อยไปเอาถุงมาใส่มะม่วงนะลูกนะ <laughs> เอาน้ำแข็งใส่กล่องแล้วก็เอาตะกร้าไปทับอีกแค่นึงแล้วแมวก็เข้าไปนอนในตะกร้าใช่ไหมแม่ เพื่อคลายความร้อนอมนี่อยู่ ยายมาเก็บมะม่วง เก็บมะม่วงก็นั่งเสมือนปวดเข่า มันฮ้อนหลายก็เป็นกระดูกพรุนบ่ <laughs> เย็นดีไหม มันเย็น มันนี่เย็นแล้วแดดก็แดดแดดแต่ว่าก็เย็นเย็น น่าอยู่น่าอาศัยขนมนี่อยู่ ยายมาเก็บมะม่วง เก็บมะม่วงก็นั่งเสมือนปวดเข่า มันฮ้อนหลายก็เป็นกระดูกพรุนบ่ <laughs> ใจที่มีลมนะคะ โอ้เสียหมกม่วงหล่นไปเก็บอีกก่อนสนิทกันเด้อค่ะขอบคุณที่รับฟังติดตามสวัสดีเมื่อคืนนี่ลมแห้งด้วยนี่ หมกม่วงหล่นหลายหลายจ้าลูก หมกม่วงหล่นหลายหลายยายมาเก็บอยู่นี่ก็ยายนึกว่ามีเทื่อละ 2-3 หน่วยนะยายจนว่า โอ้ยรับบ่ได้แล้วก็กินให้ความร้อนออกยันแล้วเป็นฮีทสโตรกนะแม่แต่คนก็ยังสิเป็นอย่างอื่นเนาะ เจอภาษาหยังสัตว์ น่าสงสารยายหลุดโอ้ยเห็นแล้ว อะไรล่ะคะลูก ลูกก็อยากเว้านำ เห็นแม่นั่งเล่นก็อยากมาเล่นแล้วเราบ่ฮู้ว่าแม่ถ่ายวิดีโออยู่คันสั่นจ้างแล้วก็บ่ แม่ยันอาบน้ำเด้ออาบน้ำให้นี่ก็ เพิ่นก็มีแห้ง ทำอะไรล่ะคะลูก ใจที่มีลมนะคะ โอ้เสียหมกม่วงหล่นไปเก็บอีกก่อนสนิทกันเด้อค่ะขอบคุณที่รับฟังติดตามสวัสดีกระดูกอ่อนแอ เอ็นส้มอะไรลูก วันนี้ดีขึ้นหน่อย อากาศร้อนแต่ก็มีลม หมกม่วงกระโดดหลายหลาย ขณะที่นั่งอยู่นี่ นกก็ฮ้องเจียวจ้าว เรามาหากินหมักม่วงเราเจาะหมักม่วง อะไรล่ะคะลูก ลูกก็อยากเว้านำเห็นแม่นั่งเล่นก็อยากมาเล่นแล้วเราบ่ฮู้ว่าแม่ถ่ายวิดีโออยู่คันสั่นจ้างแล้วก็บ่คมนี่อยู่ อย่ามาเก็บหมักม่วง เก็บหมักม่วงก็นั่งเสมือนปวดเข่า มันฮ้อนหลายก็เป็นกระดูกพรุนบ่ <laughs> เว้านำแมว ไปใส่เราก็ไปนำแล้วก็ฮักคือลูกนี่ เจาะน้อยไม้ไปเรื่อยกระถิ่มของเฮาไป เมื่อคืนก็แม่นกะลอกถิ่มมันมะพร้าวโอ้ย โคตรเอาละคือเราก็อยู่บ่ได้คือว่าละเนาะ มันฮ้อนคักหลายแต่คนก็ยังสิเป็นแนวอื่นประสายังต้นไม้ โอ้ยหมักม่วงอมนี่อยู่ อย่ามาเก็บหมักม่วง เก็บหมักม่วงก็นั่งเสมือนปวดเข่า มันฮ้อนหลายก็เป็นกระดูกพรุนบ่ <laughs> หมักม่วงก็โดนหลายหลาย ขณะที่นั่งอยู่นี่ นกก็ฮ้องเจียวจ้าว เรามาหากินหมักม่วงเราเจาะหมักม่วงยายก็เลยสิบ่ได้กินให้ตลอดรอดฟัง ปกติหมักม่วงยายน้อยนี่สิเป็นหมากตลอดเด้ อันนี้ยังในเริ่มเป็นดอกอีกแล้วซึ่งเป็นดอกกันลนเว้านำแมว ไปใส่เราก็ไปนำแล้วก็ฮักคือลูกนี่ แต่ใจที่มีลมนะคะ โอ้เสียหมักม่วงหล่นไปเก็บอีกก่อนท่านี้กันเด้อค่ะ ขอบคุณที่รับฟังติดตามสวัสดีขึ้นมาก เราย่าน นางอันนี้ย่านวิดีโอย่านแม่บันทึก หนูส้ม ว่าไงล่ะลูก แม่ยันอาบน้ำเด้อถ้าอาบน้ำให้นี่ก็ เพิ่นก็มีแห้ง ทำอะไรล่ะคะลูก เจาะน้อยไม้ไปเรื่อยกระถิ่มของเฮาไป เมื่อคืนก็แม่นกะลอกถิ่มมันมะพร้าวโอ้ย โคตรเลี้ยงอันใดก็ฮักอันนั้นเนาะอย่าว่ากันบ่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นเพิ่นแม่นเพิ่นบ่แม่นคนแต่เพิ่นก็มีหัวใจ ฮักคนก็เป็น ตอนนี้ก็เด้อค่ะพี่น้องอย่าหน่อยมานั่งจมว่าอากาศมันเย็นขึ้นซื่อๆดอกค่ะเว้าสู่หมู่ฟังว่ามื้อนี้ ดีใจ เป็นได้สิมีรายได้คือเพิ่น อะไรล่ะคะหนู ว่ามัน เมื่อยเนาะมันฮ้อนเอาล่ะคือเราก็อยู่บ่ได้คือว่าละเนาะ มันฮ้อนคักหลายแต่คนก็ยังสิเป็นแนวอื่นประสายังต้นไม้ โอ้ยหมักม่วงเหลือตื่นตกอกตกใจ พี่น้องเอ้ย งานกะหนักนอนกะดึกตื่นกะสาย <laughs> เหลือตื่นตกอกตกใจ พี่น้องเอ้ย งานกะหนักนอนกะดึกตื่นกะสาย กินขาดเนาะกินหมดหน่วยก็บ่ว่าเด้เราเจาะไอ้อะไรเหรอคะลูก เราเจาะไปอันละเล็กอันละน้อยเป็นสันนะแม่ แล้วก็จะแล้วซุมมันเล่ร่อนไปมันสิอยู่จังได้ยายว่าซุมบ่มีเจ้าของยายก็เลยสิบ่ได้กินให้ตลอดรอดฟังปกติมะม่วงยายน้อยนี่สิเป็นหมากตลอดเด้ อันนี้ยังในเริ่มเป็นดอกอีกแล้วซุมเป็นดอกกันลนมันฮ้อนแล้วก็หมดกำลัง หมดเหื่อหมดแห้งหมดหยังไปเอาละคือเราก็อยู่บ่ได้คือว่าละเนาะ มันฮ้อนคักหลายแต่คนก็ยังสิเป็นแนวอื่นประสายังต้นไม้ โอ้ยหมักม่วงยังย่ายจนว่า โอ้ยรับบ่ได้แล้วก็กินให้แบบนี้เพราะไข่แต่ว่าผักหญ้านั่งกัดไปทางเขาแล้วย่ายจนว่า โอ้ยรับบ่ได้แล้วก็กินให้ อะไรล่ะคะลูก ลูกก็อยากเว้านำเห็นแม่นั่งเล่นก็อยากมาเล่นแล้วเราบ่ฮู้ว่าแม่ทาย